เออ
เจ็ดคะ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่มาลัยฟาร์มเนอะชะอำ
นี่เราเข้ามาข้างในนะคะ
อืม
นี่
จะให้ตัวอะไรก่อน
แกะมันตาม
นี่แกะที่มาลัยฟาร์มนะแต่เตอร์จะให้อาหารแกะ เตอร์ต้องวางก่อนแล้วค่อยๆให้ให้ทีละชิ้นลูก
มีแปรงฟันไหม
เอาเตอร์แบ่งตัวอื่นบ้างสิ ตรงนี้มีม้าด้วยเตอร์ดูผมม้าสิ โอ้ ม้าผมน่ารักมากเลย โอ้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 นี่ลาเธอให้แครอทลากินนะครับ ให้แครอทลา
ลามันชอบกินอาหารลามัน
ใช่ให้อีกตัวด้วยสิแบ่งกันสองตัวเลย อันนี้นกกระจอกเทศนี่ โอ้เห็นหน้ามันชัดๆเลยนี่นกกระจอกเทศลูก ใช่อันนี้นกอีมู ระวังนกจิกนี่เขาเขียนไว้ แล้วตรงนี้มีกวางด้วย มีกวางด้วยเตอร์ทำอะไรลูกให้อาหารกวางเหรอ โอ้เก่งมากเลย นี่นะครับอูฐที่มาลัยฟาร์มนะครับ ชะอำก็มีอูฐโอ้แต่เตอร์ไม่กลัวอูฐเลยแบ่งอาหารให้อูฐกินด้วย
ป้าป้ามีย่า
เตอร์เอาอะไรให้อูฐกินได้มั่ง มาดูที่เตอร์เอาอะไรให้อูฐกิน โอ้ยอูฐกินแครอทนะ โอ้กินแครอทด้วยฮะ ข้างหลังอะไรเนี่ย แกะตามเตอร์เตอร์มาใช่ไหม เอาไหม โอ้ ตัวใหญ่ก็กินเนี่ย โอ้กินหญ้าด้วย อร่อยไหมครับโอ้เตอร์เตอร์ถามอร่อยไหมครับ ที่มาลัยฟาร์มนะครับค่าเข้าก็ไม่เสียนะครับเราเสียแต่ค่าอาหารสัตว์อย่างเดียวเลย นี่เอาเอานี่ให้มันกิน กวางมันจะกินอย่างนี้ นี่นี่นี่เอาข้าวโพดให้มันกิน อ่าให้มันกินดิกวางกินข้าวโพดตรงนี้มีสะพานแขวนด้วยนะครับ จะพาเตอร์เตอร์กันเข้าไป อ่าเตอร์เตอร์เดินได้ไหมเนี่ย โอ้เตอร์เตอร์เดินเองนะครับขึ้นบันไดไป ตรงนี้เป็นสะพานแขวนนะ ข้ามไปข้างหน้าจะมีตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ มีหลายอย่างเลยเตอร์
ตกนะ
ได้ได้ได้ป้าต้องระวังตก
มีตรงนี้อีก
โอ้ยตรงนี้ตัวอะไรเนี่ยกระต่ายเปล่า ลองเข้าไปดูกันไหม
ถึงจะตายเลย้
โอ
สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จสำเร็จเราเดินสำเร็จแล้ว นี่เขาบอกว่าเปิดแล้วปิดด้วยเปิดได้ลูกไปดูใกล้ๆก่อนไป นี่เตอร์มาหาหนูแล้ว อืมตัวอะไรเนี่ย ตัวมาล่าเหรอ คล้ายๆหนูผสมกวางนะลูกนะ ไปดูทางนู้นไป อันนี้แพะระวังมันแย่งกินนะเตอร์เอาโยนไปกับพื้นสิ วางกับพื้นเออนั่น เดี๋ยวมันแย่งหนูกินอ่ะพอแล้วเดี๋ยวให้นกบ้าง แพะพอแล้วไปเลยนี่ไปให้นกแล้ว
พอแล้วพอแล้วอย่า อย่ากัดเสื้อ
อย่ากัดเสื้อเตอร์เหรอ จะกัดเตอร์เหรอไม่กัดหนูหรอกนี่แพะเขาก็เลี้ยงไว้ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ เตอร์ระวังเหยียบขี้แพะนะ โอ้ตรงนู้นมีไก่ต๊อก
ไปท็อป
เออนี่เตอร์นกยุงตัวเบ้อเร่อเลย
ป๊าป๊าป๊าอุ้ยติดนกอะไร
นกยุงไง
นกยูงมัน
เออวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
มันกลัวเตอร์นี่
น่าจะกลัวนะ
เตอร์ เธอไปตรงนี้
เออเราจะเดินข้ามสะพานนะแล้วนะ
อุ้ยติดตรงนู้น
เออไปดูสะพานสิ
ตรงนู้นมันติด
เราค่อยๆเดินไปได้เดี๋ยวก็เปิดประตูเอาลูกมันเดินได้ไหม เดี๋ยวเดินไปแล้วนะครับสะพานนี้ค่อนข้างจะโยกเยกนะครับ เป็นสะพานลอยน้ำสะพานแพ นี่ป๊าป๊าจะให้อาหารนกยุงดูที่นกยุงจะกินไหม ให้อาหารนกยุงไง
อะไรอ่ะเนี่ย
อาหารเม็ดไงให้นกยุงกิน หมูก็ดูเมื่อไหร่จะมีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ยอะ พวกเจ้าเนี่ยไม่มีอะไรให้ฉันกินเลยไอ้ตัวน้นขี่กันทำไม
จะดู กัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหมูแคะครับสวัสดีครับโอ๊ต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 อันนี้ป๊าป๊ากำลังให้อาหารนกอยู่นะครับนกกินข้าวโพดหนูก็ถือไว้ได้แน่นเนี่ยลูกเดี๋ยวมันก็มาเด็ดดึงออกไปเองแหละเออ เห็นไหมเก่งจะตาย เออขึ้นมาแล้ว
มันบินไปแล้วอ่ะ
มันบินไปแล้วเหรอ
มัน
หนูกลัวนกไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ นกน่ารักไหม
มันเป็นอีกตัวหนึ่ง
เออมันบินอีกตัวหนึ่งนะ เสียงมันดังมากเลยมันโวยวายกันมากนะครับ แล้วมันก็เกาะป๊าป๊าเตอร์ดูตัวนี้มันเกาะ อะไรเนี่ยทำเกาะยังไงของเจ้าเนี่ย พวกเจ้าเป็นนกที่เสียงดังกันมากๆเลย ไปเลยไปเลยกลับไปที่เจ้าให้หมด ไป ฉันจะไปแล้ว แพะนี่ลูกแพะตัวน้อยนะ ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก
ตัวเล็กมันร้อง
โอ้ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
ต้องจับมัน
เออมันดูว่าเรามีอะไรกินหรือเปล่าไงนี่ตัวเล็กๆเยอะเลย นี่นะครับจิงโจ้แคระนะครับจิงโจ้แกงการู
มันมอง
ใช่ลูกมันอยู่กันสองตัวเองเนาะ
ทำอะไรกัน
มันนอนดูเลยว่าเตอร์ทำอะไรเนี่ยเตอร์มามองมันทำไมเนี่ย เอ๊ะเจ้าจะมีอะไรให้ข้ากินหรือเปล่าเรียกมันมาสิเตอร์เรียก
มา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 
ไม่ไปดีกว่านะดูท่าแล้วเจ้าเตอร์เตอร์คงไม่มีอะไรให้ฉันกินแน่ๆเลย ก่อนจะมาเป็นนกที่ฉันเป็นไดโนเสาร์มาก่อนดูหน้าฉันสิฮ่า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 
กินอาหาร
สีฉันสวยไหม คอฉันมีสามสีเลยนะสีแสดสีน้ำเงินสีฟ้า โอ
ตีมั้นตีมันตีมันจดชีดไปแล้วมั้ง้
โอ สีมันสดชื่นไปเลยใช่ไหม
ตีเหมือนไส้เลยเนี่ย
สีเหมือนไส้เลย
กี้เต่ามัน
เต่าตัวใหญ่มากเลย
มองหน้า เต่ามันตามองหน้าหนูอ่ะ
หนูจับได้ไหมเนี่ยลองจับดิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
นอนกัน
นอนกันอยู่เหรอ
ไม่
โอ้ยไปกันเต็มเลย
ไม่ไปนอน
มันไม่เจ็บหรอกหนูนั่งเฉยๆแล้วยื่นมาให้มันกินลูก เออแบ่งให้มันกินดิ
กินเลย
แบ่งให้มันทีละชิ้นสิลูก อ่านี่เจ้ากระต่ายนี่ อ่านี่เจ้ากระต่ายอยู่นี่ ตาเนี่ยไม่มองเลย หมดแล้วครับ อ๋อ หนูหมดแล้วเนอะอ่ะไปต่อลูกเราจะกลับบ้านกันแล้วไปไปทางไหนต่อดี อ่ะไปลูก ไปแล้วเตอร์บอกไปแล้ว เกบอกแบะไปเลยแบะไปเลยแบะแบะ อ้าวเป็นไงครับเตอร์เตอร์ สนุกนะสำหรับวันนี้เราก็ไปเที่ยวมาลัยฟาร์มกันมานะครับเที่ยวกันทั่วแล้วให้อาหารสัตว์กันครบทุกตัวแล้วเนอะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามคลิปเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย